เช็คด่วน สำนักงานสลากแจ้งอายัดสลาก 9,000 ใบนำไปขึ้นรางวัลไม่ได้ เช็คด่วนสำนักงานสลากแจ้งอายัดสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 จำนวน 9,000 ใบหลังผู้ค้าแจ้งสูญหาย 2 คดี เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2566 นายธนวัฒน์ พลวิชัยโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าสำนักงานสลากได้อายัดสลากจำนวน 90 เล่มหรือ 9,000 ใบจาก 2 คดีเป็นสลากสำหรับออกรางวัลประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 คดีแรกได้รับแจ้งจากประชาชนตัวแทนจำหน่ายเป็นผู้เสียหายระบุว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลได้สูญหายจึงแจ้งตำรวจให้บันทึกประจำวันรับแจ้งความเป็นหลักฐานต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีตำรวจภูธรภาค 3 ลงวันที่ 7 กันยายน 2566 จากนั้นได้ติดต่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อขอให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอายัดสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สูญหายงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 จำนวน 45 เล่ม สำหรับคดีที่ 2 เกิดขึ้นก่อนหน้านี้โดยตัวแทนจำหน่ายในจังหวัดอุดรธานีได้แจ้งความบันทึกประจำวันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าไม่ได้รับสลากตามที่จะส่งให้ทางไปรษณีย์ไทยจำนวน 45 เล่มสำหรับงวดออกรางวัล 16 กันยายน 2566 ด้วยเช่นกันทำให้มีสลากถูกอายัดในงวดดังกล่าวนี้ 90 เล่มหรือจำนวน 9,000 ใบหากถูกกระจายไปยังประชาชนทั่วไปต้องระวังเมื่อถูกรางวัลเพราะต้องพิสูจน์ทางคดีให้ชัดเจนว่าได้รับสลากที่อายัดไปแล้ว อย่างไร ดังนั้นเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคและป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นสำนักงานสลากจึงเผยแพร่ข้อมูลหมายเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีการแจ้งความสูญหายเพื่อให้ประชาชนโดยทั่วไปได้รับทราบเพราะหากซื้อสลากจากคนอื่นนำไปขายให้กับประชาชนทั่วไปโดยเป็นสลากที่ได้อายัดไปแล้วจะขึ้นเงินรางวัลไม่ได้จนกว่าจะพิสูจน์ความเป็นเจ้าของตัวจริงโดยให้ตรวจสอบสลากตามลิงก์ด้านล่างนี้ ผู้กำกับสน.พญาไทขอโทษขู่โป้งนักข่าวยอมรับเครียดมากลืมทานยาระงับประสาท เปิดใจผู้กำกับสน.พญาไทประเด็นขู่โป้งนักข่าวยืนยันไม่มีเจตนาข่มขู่แต่พูดไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบเครียดที่เพื่อนเสียชีวิตตอนนี้ต้องกินยาระงับประสาททุกวันขอสื่อมวลชนไม่ต้องกังวลไม่มีการก่อเหตุยิงอย่างแน่นอน ล่าสุดทีมข่าวอมรินทร์ได้มีโอกาสโทรไปพูดคุยกับพันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษรผู้กำกับสน.พญาไทอีกครั้งซึ่งทางผู้กำกับก็ได้รับโทรศัพท์ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีและได้กล่าวขอโทษบอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะข่มขู่นักข่าวแต่ช่วงเวลาวันที่เกิดเหตุมีเพื่อนพี่น้องตำรวจเสียชีวิตถึง2 คน ส่วนตัวยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พูดไปในวันนั้นเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบขาดสติโดยผู้กำกับสน.พญาไทยังบอกอีกว่าปัญหาครั้งนี้เหมือนสึนามิท้าโถมจนต้องกินยาระงับประสาทและในวันดังกล่าวก็ไม่ได้กินยาระงับประสาททำให้เกิดอารมณ์ ยืนยันว่านักข่าวไม่ต้องกลัวไม่มีการขู่ยิงหรือจะก่อเหตุยิงนักข่าวอย่างแน่นอนเรื่องที่เกิดขึ้นต้องขออภัยทีมข่าวด้วยจริงๆจากนั้นผู้กำกับก็บอกกับทีมข่าวว่าต้องขออนุญาตวางก่อนเนื่องจากตอนนี้ยังคงอยู่ในห้องสอบสวน